เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า ตำซั่วกุ้งสะดุ้งแบบว่าโอ้ยเผ็ดเผ็ดนัวๆเลยค่ะ อืม ไข่ต้มเลิศๆค่ะ ชะอมค่ะ กุ้งกิโลหนึ่ง ข้าวปุ้นอีก อย่าว่าบ่ลงทุนนะหญิง อืม พู้นน่ะ ฟินค่ะ บอกเลยฟินมาก ไข่ จงใจให้ ให้ตำหน่อยให้มันอืดแบบนี้ค่ะ เพราะอยากกินอะไรที่มันแซ่บๆ <laughs> มาได้ใจงาหญิงหญิงทุกคนทุกคนจ้า พี่น้องทุกคนทุกคนนะจ้า แม่แม่พี่นะจ้า เพราะว่า อืมแบบ ผักขายอดอวบๆ อวบเลยสักนิดแหละผักขาบ่ได้ซื้อค่ะ ซื้ออยู่ ให้เงินย่าอยู่ <laughs> อืมกุ้งตัวใหญ่ๆไหมหญิง อืมหวาน เส้นข้าวปุ้นใหญ่ๆ <coughs> อืม อย่างนี้เลยค่ะ กุ้งใส่สิบห้าตัวโลค่ะ ลวกออกแล้วก็ได้ซ้ำนี่ละหญิง ได้ที่ค่ะนี่ รสชาติเหรอ กลิ่นเหมือนไชเท้าเลยหัวไชเท้าเลยค่ะ กรอบๆ เผ็ดแซ่บเผ็ดแซ่บนัวในใจมาก <laughs> กินแล้วก็หัว ชะอมแซ่บแซ่บ คนมันฮ้อนหอนตัวเนี่ย แล้วไก่ไหม ได้จะรีเจ้าบาทกันนะฮะ <laughs> พูดเลย ว่ากันว่า อืมทำไมมันนัว พอน้ำปลาร้าแล้วมันนัวไง อืมพอมา งามจ้ะ <laughs> งอมันจะขวางไงหญิง <laughs> ป๊าด <coughs> เขาเอิ้นว่ากินบ่นี่หญิง อ้าวคนที่ติดคำว่าแต่หญิงแท้ <laughs> ย่าได้สิเกียรติหญิงอันแม่แม่ได้สิเกียรติมาได้อจ้าเอื้อย <laughs> ได้จะเอื้อยเพิ่นนะ <laughs> น้องๆหนูด้วยค่ะเบิดทุกคนทุกคนค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ เธอรู้ไหมแบบนี้มันแซ่บมาก ฉันจะบอกเลยไม่ได้โกหกค่ะ ตำเฟื่อมเนี่ย อุ๊ยแซ่บ ใครมีคนงานกินนี่พี่น้อง แซ่บกว่านั้น มือนี้หยุม มือนี้หยุมค่ะ ทุกคนก็ล้างมือแหละพี่น้อง แล้วก็ดูดนิ้ว แล้วก็มากินต่อ <laughs> จริงๆค่ะ มันอร่อยจริงๆนะ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะเธอ จริงๆ แต่ว่าเพิ่นบ่อน <coughs> ผู้เพิ่นอันก็สร้างเพิ่นเถอะค่ะ ฉันแซ่บ กุ้งฉันก็มาเบิดเร็วแท้ เดี๋ยว สิเล็ม สู่เบิ่งบัดนี้ แบบนี้ค่ะ ยอดอุบวบนี่ ตามมันลงไป ทอดใส่ไข่เนาะ แซ่บ อืม รูปขอข้อคนศีรษะ บ่เคี้ยวบ่กินเลยมื้อนี้ <laughs> หัวมันนี่แหละหญิง อืมแซ่บๆ นั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่แซ่บๆนัวน้ำหนูค่ะ เหลือที่เหลือนี้ปะปนกันไปค่ะ นี่แหละ <coughs> โอ้ก็กินหลายอยู่ดอกค่ะ อืมติดสด อืมมันมาเสียบตายไปเลยเนาะ แซ่บหูแตกค่ะพี่น้อง เผ็ด แต่ว่าแบบนี้หนูชอบค่ะมันนัว น้ำปลาร้านัวมากเลยเมื่อวันค่ะจริงๆแต่แซ่บๆแต่นัวกับหนูค่ะเอาเป็นว่าพบกับหนูคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า